โอ้ ฮักดีๆ แม่
นี่นะ แกงนกชื่อมาโบกพี่น้อง
สวัสดีแล้วก็สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของ Mẹ ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้ Mẹ ตาน้อยก็ได้เฮามานอนบ้านแล้วได้พี่น้องเอ้ย นาข้อยก็แล้วนะ ข้อยก็สิได้เฮามาหาเก็บผักคือเก่าพี่น้องเอ้ย เก็บผักก็บ่ได้ไปไกลดอก เฮาโชว์เป็นต้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ว่าหลายห้างเนาะ เดี๋ยว Mẹ ตาน้อยก็สิได้ไปหาเก็บเบิ่งผักก่อนนะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Mẹ ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mẹ ตาน้อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ หาเก็บผัก หามาซิลี่ หาแตง หามาทุกอย่างนะพี่น้อง ว่าแต่มีผู้เลยเอาไปหมดนะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ย่างไปก่อนบัดนี้นะ มากับทีมเก่าทีมเดิมนี่ละพี่น้องเอ้ย บ่าวคำภูผาตาน้อยคือเก่า ภูผาตาน้อยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย หากะตื่นนอน สบายดีป้าลุงหรือยัง
สบายดีป้าลุง
ตาน้อยเด้ น้อยเด้ ฮะ มาภูผาพี่น้องได้มาชิลีม่านยือพี่น้อง
นี่บัตรด้วยบัตรโล
เร็ว ตาน้อยก็ได้ทั้งหมดนี่ มาชิลีก็มีอย่ามีเนาะปีนี้เนาะ หักเป็นทั้งหมดนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ เจอก็อย่างนี้ล่ะ
มีมันมาชิลีนี่ เออ อือหือ
หักได้แล้วบ่ตาน้อย โอ้ ตาน้อยมาชิลีหล่นนี่มือ อะ ภูผากับตาน้อยพาเดียวหักเอาพี่น้อง เอ้ย ชิลีก็ได้ ตาน้อยยังทันได้อยู่ ภูผาได้หลายม่านนะ มีม่านบ่มีบ่จักเนาะ <laughs> เออ หักเอามาเชื่อก็ยังพี่ นี่เบาคำเพิ่นก็ได้ทั้งหมดพี่น้องเอ้ย อ้าว ไม่ดอกพอหนูแล้วบาดนี้ อ้าว งานเดียวพี่น้องเอ้ย อ้าว เพิ่นก็เพิ่นจะหักบัดนี้ อ้าว ผู้อ้ายก็ไหวกว่าน้องพี่น้อง <laughs> ตาน้อยเอาทางล่ำโลด โอ้ อยู่เทิงนั่น ม่านอยู่เทิงนั่น
บ่
นี่ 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 เริ่มฮาวแล้วก็มีเนาะ เพราะว่าคอยฮาวมาตั้งแต่หึงอะนะ ไม่ได้ฮาวมาอีก นี่เด้อ พอก็สิได้หักเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ตาน้อยเป็นกะ มีเอาอันนั้นนะล่ะ ถ้าละมีมีดอันนั้นนะ ถ้ามันแก่ก็ยังเอา เจอกะยังเด้อ เจอกะยังเด้อ ดูเด้อ เจอกะยังทุก ໂອ້ ຕານ້ອຍນີ້ ຫັກເອົາທາງກົກໂລດ. ພີ່ໄດ້ກະຍັງ ພີ່ໄດ້ຕານ້ອຍເອີຍ. ອ້າຍເອົາມາ ພີ່ໄດ້ກະຍັງນະ. ພີ່ອ້າຍກະພາຢູ່ ພີ່ໄດ້ກະຍັງ. ຫັກອອກລະຫວາ ຫັກອອກ. ເອີ
ເຊື່ອບໍ່ນີ້ ນີ້
ກໍຊິອອກໄດ້ພໍແຫ້ງອີກ.
ຕູດ
ເອົາ ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ເອົາ ຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ເອົາ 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 ເຊີທອດປານນີ້ ຮະ ຮາວມາລອບນີ້ຈະມາຊິລີກໍຮາວມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮາວມາເມື່ອກີ້ນີ້ ທັນຍັງບໍ່ທັນລະແກ່ນະ ໄປເລີຍນະ ໝົດຫົວໂລງ. ອັນນີ້ຮະ ກົກມາໂທຜູ້ນະ ເຮີມັນລາມຂຶ້ນຫັ້ນ. ເອົາໄປເວັ້ນທອດມາຊິລີກະ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຈະເຕັມກະຍັງນຳພັນນີ້. ຟ້າເປັນຫັກ
ເອົາຂີ້ເດີນ
ເອົາ ເລີ່ມໄປເຈີກະຍັງໃສ່ບັກລາກະ ກະຍັງຢູ່ຫັ້ນເດ້. ເຈີເຫັນຍາວກໍບໍ່ໄດ້ນຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາມາຊູມຕົ້ນກໍ ເຮົາຫາມາຊິລີ ເຈີ ຢ່າເຕັມກະຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸງຊາຍຍັງມາມີຜັກອີກ <laughs> ເວົ້າໄປແລ້ວຂ້ອຍກະ ລຸງຊາຍຍັງມາມີແນວເຊື່ອຜັກຢູ່ບັດນີ້. ເອົາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊິລີກໍບໍ່ມີມັນຢູ່ ແຕ່ມັນນ້ອຍໆ.
ໂອ້ ໂອ້
ໄດ້ອີກແລ້ວຕານ້ອຍເພິ່ນ. ເລາະມາຫາແຕງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິເດີແຕງຜູ້ພາ ແຕງເພື່ອບີງາມກໍໂດ
ແຕງນ້ຳເຕົ້າ
ແຕງນ້ຳເຕົ້າ. ຕານ້ອຍເປັນຜູ້ປິດ ໝົດໄວໆກໍຫຼາຍ. ໂອ້ ຫັກດີໆແມ່. ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ໄດ້ລະ.
ກິນກ່ອນ ໃຫ້ກິນແມ່.
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ນີ້ເດ້ ມາທີ່ນີ້ ນີ້
ນີ້ມາພີ່
ນີ້ ຕາມານີ້ກັບບັກລາ
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ນີ້ແມ່ມານີ້ກະ
ນີ້ບໍ່ນີ້ນະ. ມັນມີມີດ ໄດ້ບໍ່ລະ? ບໍ່ມີມີດເລີຍ. ອ່ະ ໄປເຈີກະຍັງ ອ່ະ ບັກລາ.
มีมีดอยู่บ่มันสิได้อีนะ ฮะ อ้าว อ้าว ไปก็จะหักพอเพ่นตาน้อยก็ได้
มันลงเจ้อ
อ่ะฮะ
มันลงเจ้อแบบมันขังเนี่ย
โยมันลงสิเลยลงบ่อนอีเบะปุ๊ผู้แลมันขัง เต็มกระยังแล้วพี่น้องเอ้ยไปเชื่อผู้ล่ากระยังผู้ เต็มกระยังแล้วเนาะตาน้อย มาซิลี่ค่อยกะกองไว้นี่ก่อนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปหามาหน่อยก่อนมาเอามาจังเอานะนี่เพราะว่ามันเต็มกระยังแล้วเนาะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหาปืดเบิ่งแตงก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยแตงก็อืดอืด แตงน้ำเต้าหน่อยนึง อ้าวตาน้อยเป็นไงจะปิดเอามาปิด อืม
แต่น้ำเต้า
แตงน้ำเต้าหน่อยนึง ปิด ปิดมาแล้ว น้ำหมอกน้ำมันเป็นต้น ตกมาเชียวหู เออปิดเอาทับไป ได้แล้วบ่ ได้จะได้แล้วกะย่างไปหาอีก ย่างมาหอดกุกมาคือแล้วได้พี่น้องเอ้ย มีบ่ตาน้อย ฮะ
พี่น้องเอ็ด
ตาน้อยเป็นปิดเอามาคือ มาคือกับบีเยอะเนาะจักพี่เลอแฮนนะ พี่เลอแฮนกัดมันนี่
เลยเห็นที่เตนละ
แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยมีแต่พี่เลอแฮนทั้งหมดมาคือนี่ก็ได้ มันเลยบ่งาม เต็นแฮนบ่ ไปโซนเหม็นต้นกันพี่น้องเอ้ยห้าวมารอบนี้ป้าตัวโทมโหยืนมือแล้วพี่น้องเอ้ยเวียนหุ่งเห็นหนไปเลยผู้ ลึกเลยนี่ เดี๋ยวยางให้เบิ่งกบมาคืออีกก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นมาล่าง เออพอตะน้อยเป็นได้แล้วหน่วยหนึง มาคือ ทำหน่อยเปล่า ทีเด้อ ทำหน่อยกับปิดอะไรวะ
หน่อยหนึ่ง
เนาะ
นี่นี่นี่
หืม แต่น้อยได้อีละ
แม่ไม่ได้หน่อยเยอะเลย
เออโอ้เยอะอีหลีนี่น้อง บ่าวผู้พาเป็นในหน่วยใหญ่แล้ว แคมพานี้เด้แคมพานี้เคยมีหลายเลย บ่
มาเลยครับ
น่ะหน่วยนี่มันใหญ่หนึ่ง นี่ นี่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  เชิงพอชี้กินนี่นะเดี๋ยวอยู่เทิงพี่ เอออันนั้นแล้วอันนั้นแล้วเออ เนาะ พี่เอาหน่วยอยู่หลุมแล้วกะ มันมีคอยเยอะๆเนาะ พี่เลยแฮนมันเออ
เรียกว่า
ได้แล้วบ่ล่ะเชือกกระยังเลยเด้อ แต่น้อยปิดมาคือ เดี๋ยวพาเดี๋ยวบุไปหามาหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยต้องไปเห็นหอดผู้ผาตาน้อยแบบนี้ เป็นต้นหุ่มมาเลย <laughs> พี่ลูกนี่เนาะก็เป็นต้นนี่ก็ได้ โอ้เห็นแต่แมบแมบไปผู้ผาตาน้อยก็ได้
รอดวันนี้รอดนี้รอดนี้รอดนี้
เฮาอีรอบหน้าจงใช้เฮาบ่ได้พี่น้องเอ้ยคำบ่แม่นมันเยอะดิรอผู้จังเฮาได้นะ ตอนนี้กระโทมโหยื่นมือแล้ว มันต้นนี่ก็ได้อ่ะตาน้อยก็รอดรอดเป็นรอดไปนี่ฮะ ได้บ่ล่ะเออไปนางงามมาแล้วลูก พาเดี๋ยวไปทางพื้นนะพี่น้อง ทกหญ้าอันนี้นะเนาะตาน้อยก็ <laughs> บุเป็นบุ เจอย่ามก็บ่ได้นุ่งยุ่งกระลายแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่มอีก
โอ้ย
ผู้เฮาดีเนาะ
หอดป่ามาหน่อยนะพี่น้องเอ้ยนี่หอดหอนอันนี้นะ อ่ะตาน้อยขึ้นหอนได้บ่ป่ะนี่ อ่ะอ่ะปีนเป็นปีน เอ๊บเอ๊บ อ่าพื้นบ่ได้บัดนี้แล้วตาน้อยก็ได้ หอดป่ามาหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีบ่ผู้พามาหน่อยนะ หนาวละ โอ้บ่มีเลยบ่ อ้าวบ่มีเลยสิ
ดุงแตงยา
ให้น้องในหน่อยหนึง
น่ะมะใหญ่น้อยเพื่อไปเห็นนี่นี่
ก็เดี๋ยวญาติเดียวแล้วมัน เห็นแล้ว แต่น้อยกินแตงน้อยแล้วบัดนี้
นี่อีดีหน่อยกันนี่นี่
เอออีปีดอีปีด
พ่อหยิบมันนะ
ชูนั่นแหละชูเฮากินนี่มันเน่าแหละนั่นน่ะลาชูเอา อ่ะเจอก็ยังทอด แม่นตาน้อยก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยโบบมา <laughs> เว้าไปละมาหน่อยนะพี่น้องหน่อยนึงนะนี่ บ่ค่อยมีเนาะ รอบก่อนนี่บักหลายนี่ อยากจะเป็นแล้วบ่ฮึปีแล้วนี่นะบ่ได้อึดได้ยะ ปีนี้บ่ค่อยมีเบอะป่ามัน อ้าวการจะกินแตงนั่นกับปานนั้นบัดนี้อย่าปิดมาหน่อยเด้ เห็นเฮ็ดตันพี่น้องเอ้ยปิดเฮ็ดตันก็ เฮ็ดตันก็บ่ได้หลายดอก น่ะนี่ดอกน้อยดอกนี้น่ะ น่ะเฮ็ดตัน อ๋อแล้วโตไม่เป้า มาผู้ผานปีนเฮ็ดตัน ถ้าดอกเดียวนี้ ดอกเดียวนี่สิดอกเดียวนี่พี่น้องมาวันนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นแตงพี่น้องเอ้ยหน่วยงามเลยนะป้อมปลอยอยู่ แตงก็อึดอะไรพี่น้องเอ้ยไก่เดียวก็ปีแล้วปีแล้วอยู่กองกระพูนอยู่ ปีนี้บ่มี
แตง
มันบ่มีเลยเยอะเนาะเวลามันมีก็ไม่ได้เยอะเนาะ
แตงหมูบ่นะ
ผ้าเดียวออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ไปหาอันมาหน่อยนะมาหน่อยก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ปีแล้วนี่หลายแท้มาหน่อยในปีนี้บ่มีเคาะอันนี้มันงามนะโอ้มันงามตึกละเก็บมาชิลีเฮาก็ยังก่อนพี่น้อง จะได้ออกก่อนมาตอนน้อยก็ไปอีบยีบอยู่แล้วนะ เออ ผู้พาตาน้อยก็พาเดี๋ยวเก็บไม้ชิลีอ้อแล้ว อันเชื่อก็ยังแล้วก็สิได้พาเดี๋ยวมือพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเปะมาลายุ่งก็หลายนะ น่ะ เชื่อยาวก็บ่ได้นุ่งเข้ามาตาน้อยกัน ผู้พาก็ ไม้ชิลีกองไว้นี่น้อยเดียวนึง มาเสียบ่งามตึกมันพี่น้องเอ้ย ไหวเลยมันงามนี่กันเนาะ เต็มแล้วเปล่า เต็มกระหยังละ แม่ตาน้อยก็ได้พาเดียวย่าแล้วพี่น้องเอ้ย อันหาอันไม้ชิลีบ่หรือว่าหาอันมาน้อยนะ นี่แม่ตาน้อยก็สิได้ออกก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้เพราะว่าอันสวายไปหน้าแล้วเนาะ ไปหน้าก็ไปหาเลี้ยงงูเลี้ยงควายแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดำนาก็แล้วแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิออกก็เฮ้อพี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระยังก่อนเนาะ มันสิหมานอยู่บ่ ค่อยหาเก็บผักมื้อนี้นะ มาเยี่ยมเบิ่งกระยังของแม่ตาน้อยกะ ไม้ชิลีพี่น้องเอ้ย เต็มกระยังเลย มะเขือแล้วก็มะโบบนะ อยู่ตะลุมพุ้นนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปหาเก็บผักโมงก็เพราะว่ายุงหลายเกินพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็บ่ได้มีไปเลยดอกยุงนะ มื้อนี้หลาย ฝนตกแล้วก็หลายแท้หลายว่า ส่ำนี้ก็โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกะสิได้ย่างออกก่อนบัดนี้ ย่างออกกะไปหน้าพุ้นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่เฮือนดอก แม่ตาน้อยกับบ่าวภูผาก็ได้พาเดียวย่างเฮาเฮือนแล้วก็ย่างไปหน้าต่ออีกพี่น้องเอ้ย ตอนย่างมาเฮือนค่อยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก เอ้า เอ็ดปุ๋ยละนี่นะ ต้องมาเบิ่งดูข้าวกับเจ้านะพี่น้อง งามอีหลีเนาะ อื้อหือ กอมันใหญ่มันใหญ่นะ ข้าวค่อยเด้ หากระดำแล้ว ยังบ่ทันเป็นกกเป็นกอ ยังบ่ทันเขียวใช่ไหมนะ ว่าเพิ่นจะเป็นกอ เป็นตาจะอ่อนเนาะ งามอีหลีเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็งามคือเดียวพี่น้องเอ้ย เขาดำก่อนเนาะ เขาดำแต่เดือน 7 แต่ว่าค่อยอันหากระดำ บ่มีน้ำหน้าค่อยผัด หน้าเขาผัดมีน้ำนะ ก็เลยได้ดำก่อน
อันเนี้ยคือเขาอันเนี้ยเนาะ
เออย่างไปหน้ากะไปกับบ่าวภูผาสองคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันบ่าวตาน้อยก็พอเป็นได้ย่างไปก่อนแล้วนะ ชุมค่อยย่างไปนำหลัง
มาไม่ใช่เรื่องแล้วเหรอ
เออ บ่าวภูผาพี่น้องไปฮอดนี่กะเหมามาชิลีเพิ่นว่า มาชิลีเอาเมื่อเช้านี่นะ ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ย แคมทางนี่ เห็นเห็ดกระต้านหลายดีนะ บ่าวภูผาเพิ่นปิดเอา โปะกัดมาแล้วพี่น้อง หาเอา หาเลิกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อ ดอกน้อยมีเอาก็ยาก เห็ดตัน ปลาตัวออนไลน์นี่เนาะ นี่พี่น้อง ปลาตัว ออกคักออกแหน่ ภูผาเพิ่นก็หาเลิกเอาดอกใหญ่เลย อยู่นี่ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดตันเนาะ ฝนตกแล้วอ้อโลดเห็ดตัน กะยังก็มีช่องยาสูบบ่ค้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดตันกะได้หลายเติบ แม่ตาน้อยก็ได้ย่างมาฮอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างฮอดเทงละ เดี๋ยวอันเทาะอันนี้เอาก็แกะมาชิลีต้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ได้ ป้าแกะก็แกะ โอ้ นี่ สารพัด มากระยังนี่ก็ได้ เต็มกระสามหนึ่ง
อันห้วยปกอันนี้เยอะเลยว่ะล่ะ
มาคือทั้งแตงทั้งมะน้อยพี่น้องเอ้ย เต็มกระสามหนึ่งพี่น้องเอ้ย เทาะออกมาแล้วอะจึง เบิ่งเดี๋ยวค่อยจะได้เลือกมาคือเอาก็ เออ คือเลือกแตงเอาเชือกกระยังก็ นี่ มาน้อย รอบก่อนได้ปลากระลายนึงมาน้อย รอบนี้บ่ได้
แต่ไม่ได้ชิลีมาละ
มาฮอดเถงแล้วก็ผู้พากับตาน้อยเพิ่นพาเดียวแกะมาชิลีต้มนะพี่น้องเอ้ย นี่ มาชิลีกะปีนี้บ่ได้มีไปเลยนะ ปีแล้วนี่มาชิลีก็มี แตงก็มี แต่ปีนี้นะ เพราะว่าบ่ได้ถางใหม่อะเนาะ มันเป็นไฮ่เก่าอะนะ มันก็เลยบ่ค่อยจะมีอะ ว่าผู้พาก็ตีนช้อยหรอกแกะมาชิลีก็ได้ ตาน้อยได้จักมาดแล้วตาน้อย ฮะ มาเบิ่งหน่อมักลานะ งามเลยของมักลาเนาะ
แกะชิลีได้สิมาก่อน
แกะชิลีได้ชิมานก่อน อย่าไปชิเลย
เอาไก่
เอ็ดปลาไก่ โอ้ เอาไก่มาต้มโลด ดึกแล้วนี่ บ่าวผู้ผาได้สองสามม่านละ ตาน้อยยังบ่ได้จักม่าน หาก็จะได้อีม่าน <laughs> ก็จะได้ม่านหนึ่ง
นี่เราได้ดะ
เอ้ย บ่ได้ซื้อน้ำตาลมาพี่น้อง ซื้อน้ำตาลมาเอ็ดกะทิเนาะ บ่ได้ซื้อน้ำตาล ต้ม แกะต้ม ตาน้อยเอ็ดไปเลยนะ แกะมาชิลี แกะเจ็บๆ ไว้หมอนี่
ผมแดง
นะ ไอ้ผมแดงมาบาดนี่ โอ้ยเนาะ ไอ้ผมแดงเอ้ย กด
นั่นฝนตกไอ้ค่ะ
ยามฝนตก
ฝนตกห้ามบ่ล่ะ
มะคือมะแตงค่อยกะมะน้อย เลือกออกมาแล้วได้หลายเติบพี่น้อง เอามาคือกะ ได้กบฉลาชะกบเนาะ แซ่บเลย โอ้ ผู้พาก็ลงโยกไก่แล้ว มาชิลีก็แกะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮือบ่าวตาน้อยเพิ่นเก็บเชียวมาหนึ่ง เก็บเชียวมาหนึ่งตาน้อย เก็บต้มนะตาน้อยเนาะ ต้มชุกนี่กินสองคนฮะบอง
สองคนเฮา
สองคนเฮา โอ้ กินหมดบ่หลายก็แล้วนี่
หมด
กินหมด เอาท้องมาเฉย
ๆ ขอกินนี่เด้อตาน้อยเด้อ เฮ้ย บ่าวกินนำเด้อ เฮ้ย บ่
เฮ้ย บ่อีบ่าวนาง เออ เจอมานึ่งแล้ว แล้วก็เทาะน้ำใช่พี่น้องเอ้ย บ่าวตาน้อยเป็นเทาะเจ้าน้ำก็ได้ งอคู่โลดเทาะน้ำก็ได้ โอ้ ตาน้อย บ่าวตาน้อยเป็นค้างหม้อ เอาเป็นเอา เอา เอา หมู่อย่าค้างไปเด้อ ค้าง เอาเข้าไปบัดนี้ เอา แน่ แน่ เบียนเนาะ เพเด้ เอ็นว่าเป็นค้างเพน่ะ เอา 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 โอ้ย คุบไพ่ได้ จังแม่นอย่าค้างเนาะ นี่ มาเบิ่งหม้อต้มมาชิลีค่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ปาโต ไผ่นี่ก็พิลึกอหลีบ่ค้ำเพิ่นเอาโลขึ้นมาเจอ ลุกขนาดโลด เบิ่งก่อน พดหรือยัง ปิดไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮิรนพด ปาโตนี่ พดคักพดแหน่ พดแท้พดว่า ชุกแล้วบ่อยน่ะล่ะ
ชุกเดียว
เดี๋ยวรออีกจักหน้อยเนาะ ยังบ่ทันชุกปะเลอเบิ่งเหลวเบิ่งกะ โอ้ บ่าวตาน้อยเพิ่นเบิ่งหม้อต้มมาชิลีพี่น้องเอ้ย นี่
มันยังพดอยู่
ยังพดอยู่บ่ ชุกหรือยัง ยัง แม่นชุกล่าง
ชุกไปแล้ว ชุกแล้วแม่เอ้ย
ชุกแล้วได้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ปง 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 โอ้ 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 คิดลงหัน ปงทอด ปงอีแพ้บักลานะ ให้พอปง ปง ยังว่าไม่ล่า ยังว่าไม่ ปงลงมาแล้ว แล้วก็เอาอันหนีบเมาะเชือกกระชามได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ้ยมันเย็นนะ มันจะได้กินง่าย
ว่า กินเด้
มาชิลีก็มีตัวงามตัวห่างพี่น้องเอ้ย บ่ท้อเดียวนะ ตัวห่างก็มี ตัวถี่ก็มีเนาะ ตาน้อยเนาะ กินต้มมาชิลีพี่น้อง มา มากินต้มมาชิลี โชดแน่ หำน้อย ป้าลุงกินต้มมาชิลีอะน้อย
กินต้มมาชิลีเด้อ
<laughs> กินมาชิลีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันกินข้าวนะ เออ จังไงหากินข้าว ได้ลกคนนกจี้เชิญ <laughs> ว่าเอาไป เดี๋ยวลกคนนกแกงเชิญมาหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย นกเยงเลย นกเยงหมู <laughs> โอ้ย หยาบนี่เนาะ คือละเม็นเมเท่ามันนี่นะ ลกคนก็ยังจี้นะ จี้แล้วก็สิได้แกงใช่มาหน่อยที่คอยหามื้อเช้านี่นะ นี่ เออ ตาน้อยก็จักเอ็ดเผือตะลางพุ้น ว่ามาแลงมาแลงอยู่ ตะลางถิง งามอันนี้เนาะ นั่น คุณแม่กะจี้เบ้า เออ จี้นกก่อนพี่น้องเอ้ย ลกคนแล้วแล้วจี้ก็ นกเยง ตัวมีเยอะไปเลยเนาะ นกเยงหมู บักลาเห็นโบ่งละ เออ เห็นโบ่งแล้วก็เอาละวะ นกคอยกะจี้แล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวสิได้จ้ะก่อน
พักก่อน เพิ่มมือการเชื่อม นี่กากนะ เข้าบ้างนะ
<laughs> จ้าแล้วพี่น้องก็ชักก่อนมานี่
กินบ่เฮ้อ
ตาน้อยก็ไปคุดอัน ที่ล้อน้ำนะบ้าเป็นเฮือนกนะ ลูกนกกดตัวหนึงพี่น้องเอ้ย บ่าวชอนเพิ่นเอามาเพิ่นว่ามันตกอยู่ในกลางเดินนะนะ ตอนเอามาก็ท่านละเยอะไปเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเยอะแล้วนกนะ อยู่ผู้เดียวอยู่แต่เล่าผู้เวลาจะกินก็ออกมาหาคน
แม่นะเฮ้ย
ห้องกระติ๊กติ๊กกระติ๊กติ๊กอีกนั่นแหละ แกงเชื่อมาหน่อยได้เฮ็ดตันค่อยก็แกงเชื่อน้ำเดียวนี่นะ มาหน่อยก็แกงซิ เพราะว่านกน้อยๆนึงเนาะ ต้องแกงเชื่อน้ำเดียวนี่มดนี่ มันจังพ่อกินนะ มาโบกกับบีมี่ปีนี้สงสัยยังไม่ได้กินอยู่โบก มาหน่อยก็โหยละ มาโบกกับบีมี่ปีนี้สงสัยยังไม่ได้กินอยู่โบก มาหน่อยก็โหยละ เราเอาเล็มมันออกแล้วพี่น้องเอ้ยมาหน่อยเลย มันแข็งเขาเล็มมันนี่เราเล็มมันออกก็อ่อน คือเดี๋ยวก็มาโบกมาแล้ว เผลอๆแซ่บกว่าอันมาโบกอีกนี่นะเพราะว่ามันน้อยนี่มันหอมเนาะ มาหน่อยก็เลาะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวล้างน้ำก่อน ล้างน้ำปัดที่หม้อ
จะหาไม้ยอดยอดชุ่มพอดีนี่ เห็นแล้วพระโหยพานั้นคลองความปลายสามลำสี่ลำนี่ จะได้ควายนั้นไม่เอาเลยไม่ไปแง่น้ำติดคุณ
ตำเจียวชื่อเก่งก็พี่น้องเอ้ย โอ้โง่นี่ก็จะเป็นหองเนาะ ห้องหาแม่เลย แม่ออกกินยาแล้วก็ห้องตาน้อยก็ห้องนำแล้วบัดนี้ อ้าว โอ้บอกน้อย โอ้บริโง่น้อย มันว่าโอ้วะ เอ๊ะ มันว่าโอ้ แม่นจะเจอ ตำแจ่วแรกเดี๋ยวพี่น้องไปปรุงเครื่องแกงก่อน มาคิดก็ไม่ได้เชื่อลายเลย เนี่ยมันเผ็ด ปรุงเครื่องแล้วละค้างหม้อก่อนพี่น้อง ลมพัดเนียนต่อไผ่นี่ก็ มันจะได้โพดอยู่แบบนี้ ค้างไปได้สักพักนึงก็มาเบิ่งหม้ออันแกงนกค่อยพี่น้องแกงนกเชื่อมาน้อยนะมาน้อยแล้วก็มีเห็ดนำในพี่น้องหากเริ่มจะโพด ขลุ่นก็ หากเริ่มจะโพดหน่อยนึง มาเบิ่งหม้อแกงนกค่อยรอบที่สองก็ชุกได้พี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวค่อยก็สิได้อัน ซิมปงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้จิ้มแกงปงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยแกงนกค่อยก็ชุกละ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยปรุงก็ โอ้ฮ้อนคือเก่าเนาะเปลี่ยนใหม่แล้วก็โง่หม้อก็ได้โอ้ยฮ้อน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 ปรุงออกมาแล้วแล้วก็จะได้หาตะเกียงกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ตักแกงแล้วแล้วเอาซื้อกระตุกก็พี่น้องไปหากินข้าวแล้วบัดนี้ แนวอยู่แนวกินค่อยกะมื้อนี้นะ แกงนกชื่อมาโบกพี่น้องเอ้ยแนวเว้าอีลาค่อยนะ เชื่อมาน้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮ็ดตันพร้อมได้ เฮ็ดตันแล้วก็มีเฮ็ดก้นถังอีก3 ดอกพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวง่ายนะแม่ตาน้อยมา แซ่บได้ไหมนะแกงนกแกงนกเย่งนะบ่าวค่อยยิงมา นกเย่งโมงมาพี่น้องมากินข้าวนะแม่ตาน้อยมากินข้าวไม่ได้คนกับบุครบพี่น้องเอ้ยไปเพื่อไปมั่นนะ หรือแต่ค่อยกับแม่ค่อยนี่ละแต่แม่ค่อยยังพันนะมา ฮะ หายแล้วบอก โอ้หาตาน้อยกับพาเด็กไปหาคุดจิโร่พี่น้องโอ้อยู่ตาราง
มันเยอะบ่ จะกินยากที่เรื่องกินเลย
โอ้ยฮ้อน
ก็มันนึกว่ากูเยอะนึง เรื่องหาว เรื่องไพ่นั้น เคยอยากกูได้ตัวนึง
เดี๋ยว ตีอยู่เลยนี่
ลืมเอาเฮ้ย
หานก
ลูกเพลิง
ทำปลาเล่าแล้วคุณ
และเป็นหอยเฮาเบา
เห็นหอยเบา อ่ะตาน้อยเป็นเอาละหอยเลยเลยพี่น้อง
เอ๊ะหมดลิ้น
ตกปูปลาเป็นไง อันนี้เอามามีแตะมดพี่น้องโอ้ยเป็นตะยาน คลิปนี้การได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละ คลิปหน้าหรือโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mẹ Ta Nói เด้อ พอเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ ฝนกระตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กระตกอยู่ฝนนะ เดี๋ยวอัน Mẹ Ta Nói กะสิได้ขอโตย่างมาก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงแล้ว